เปิดวาร์ปสาวปริศนา คนสนิทหนุ่มกะลา เห็นแล้วต้องซูดปาก เรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นร้อนๆที่โลกออนไลน์ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างร้อนแรงสำหรับเรื่องราวของนักร้องหนุ่มสุดหล่อหนุ่มกะลา ได้ถูกโยงเป็นคนในข่าวลือ นักร้องเสียงนุ่ม นักร้องซอฟต์ร็อกภาพอบอุ่น รักลูกเมีย พาแฟนคลับที่เลื่อนระดับเป็นเมียน้อย ไปเที่ยวต่างประเทศซ้ำรอย ที่พาภรรยาและครอบครัวไปเที่ยวมา แถมตอนคอนเสิร์ตใหญ่ก็พาเมียน้อยไปด้วย เมียหลวงรู้จนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างร้อนแรง ซึ่งต่อมาหนุ่มกะลาได้ไลฟ์สดชี้แจงผ่านทาง Facebook และได้แถลงขอโทษจากข่าวที่เกิดขึ้น และสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งขอโทษแฟนคลับต้นสังกัดและครอบครัว ขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง และทำให้ทุกคนเสียความรู้สึก จากสิ่งที่เกิดขึ้นขอน้อมรับความผิดทั้งหมด ไม่มีคำแก้ตัวใดๆ พร้อมกับยอมรับว่าได้แยกกับภรรยามาแล้ว 2 ปี และรอวันหย่าตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น พร้อมกับยอมรับความคืบหน้าล่าสุดบนโลกออนไลน์ ได้มีการชี้เป้า สาวคนนี้ว่าที่แท้จริง เธอเป็นหนึ่งในแฟนคลับของหนุ่มกะลา และไปงานคอนเสิร์ตของหนุ่มกะลาเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2565 สาวคนนี้ก็เป็นคนเอาของขวัญมาให้หนุ่มกะลาด้วยการแย่งซีนใหญ่อลังการ ด้วยเงินติดปีกขนาดใหญ่ คาดว่ามูลค่าหลายแสนบาท เกินหน้าเกินตาคุณจูนภรรยา ที่ทำได้แค่อุ้มลูกมาแสดงความยินดีหน้าเวทีเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีคนสังเกตเห็นว่าหญิงสาวคนเดียวกันได้ปรากฏตัวอีกหลายแห่งใกล้ชิดกับนักร้องหนุ่ม ไม่ว่าจะเป็นตอนไปทำบุญ ตลอดจนภาพที่ทั้งคู่ นั่งในรถยนต์ส่วนตัว พร้อมกับมีภาพที่รูปครอบครัวของหนุ่มกะลาในทริปพักผ่อน ซึ่งสาวคนดังกล่าวได้ไปแสดงความคิดเห็นว่า 6 วันที่มีความสุขที่สุดค่ะ ขอบคุณครอบครัว คุณแม่ด้วยนะคะ และหญิงสาวคนดังกล่าว ก็ยังเป็นเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์ความงามชื่อดังด้วยฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
โอ้โห โอ้โห มีอีกมีอีกมีอีก โอ้ขอบคุณครับ
มึงยืนรออะไรเนี่ย
เฮ้ย มึงว่าคนจะเห็นกางเกงในกูไหมวะ
สะโอ มึงไม่ได้ใส่ มึงไม่ได้ใส่กางเกงใน
เอาเหรอ เออเอามันก็ไปคนไม่เห็นหรอก
อืม
เออเอาไป
เออจ้ะ สบายใจแล้วเนาะ ไม่กล้าเข้าห้างก็คนเห็นกางเกงใน โธ่ ลืมไปว่าไม่ได้ใส่